ถ้ำปิดสี่โมงครึ่งจะต้องไปขึ้นถ้ำก่อนเด้อ
ใครมาก็จะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้แหละ ไป
อ่ะหนึ่งสองสามสี่
นั่นสะพานส้มโหเราเดินมาไกลอยู่นะ
เย็นสุด
อยากนั่งเรือ
ไปดิไป
รอชมนะคะเราจะไปนั่งเรือแบบนั้นกัน เรากำลังเดินทางไปสะพานส้มนะคะกับถ้ำจังเดี๋ยวรอชมว่าจะงดงามขนาดไหนสะพานส้มที่เป็นจุด เช็คอินของหลายๆคนนะคะส่วนใหญ่แล้วใครมาวังเวียงก็จะต้องเช็คอินที่สะพานส้มนะคะเดี๋ยวรอชมค่ะว่าจะสวยงามขนาดไหนชมบรรยากาศไปก่อนค่ะสองข้างทาง อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ระหว่างทางก็จะเป็นหินเนี่ย หินตลอดเลยนี่แหละค่ะความมันของการขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้อารมณ์ อ๋อเขาทำให้มันไม่ฝุ่นเปล่า
รถน้ำถนนทำได้ไหม
ใช่ไม่ให้มันมีฝุ่น ถึงแล้วด้านหน้าเรา อ่าเดี๋ยวเราจ่ายปี้ก่อน ซื้อปี้ก่อน
สิบพันกีบ
สิบพันกีบ เปิดปิดจะโมงกันนะครับ
เข้าใจ
ถ้ำปิดสี่โมงครึ่งจะต้องไปขึ้นถ้ำก่อนเด้อ
โอเค
เพราะว่าจะกินหก
นะ เราจะไปถ้ำก่อนนะคะเพราะว่าถ้ำปิดสี่โมงครึ่ง ตอนนี้จะสี่โมงแล้ว เมื่อกี้จ่ายสองคนหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นกีบสิบพันกีบเราก็ต้องข้ามสะพานส้มไปถ้ำจัง อยู่ดี มอไซค์จอดในนี่ ข้างหน้าที่เราเห็นคือสะพานส้มนะคะเป็นจุดเช็คอินที่ใครมาวังเวียงต้องมาเลย ว้าว แล้วก็เดินเดินข้ามไปจะเป็นถ้ำจัง โอ้ น้ำใสมากมองเห็นหินเลยอ่ะ นี่นะคะใครมาก็จะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้แหละ สุดยอด
เราต้องไปถ้ำก่อน
ใช่ไปถ้ำก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาชม บรรยากาศแถวนี้กันใหม่นะคะเพราะว่าถ้ำปิดก่อน
ถ้ำจะปิดสี่โมงครึ่ง
ถ้ำปิดสิบโมงครึ่งวันนั้นเรามาแล้วนะคะรอบหนึ่ง ไม่ทัน มาเย็นเกิน ชมซิว่ามีอะไรงดงามบ้าง
ไม่บอกนะ
ข้างทางก็จะมีโอ้ข้าวโพด ขนมครก
ถ้ำจังไปทางนี้มันนะครับ
ขอบใจ
ขอบใจ
โอ้ผลไม้เฮ้ยลูกอะไรดำๆเดี๋ยวกลับมาดู เย็นข้างในเย็นอ่ะเขาเดินเป็นเลนเนาะ เดินเข้าไปน่าจะทางนี้แหละถูกละ <laughs> แค่บรรยากาศก็ อากาศดีแล้วอ่ะ อืมโอ้โหเขาออกมากันเต็มเลยเขาออกมาแล้วเพิ่งเข้า <laughs> จะทันดูอะไรไหมเนี่ย บ่ายสามครึ่ง
โอเค
มีเวลาน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง เฮ้ย
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
เพราะปิดสี่โมงครึ่ง
เออปิด ก็เอาหนึ่งชั่วโมง มีคนอยู่เขาเพิ่งเข้าไปเยอะแยะเลย อือหือ เย็นมาก โหเสียงน้ำได้ยินเสียงน้ำหรอดูด้านในค่ะโอ้ฮะมาดูก่อน
ขึ้นสะพาน
ไปดู
ขึ้นบันไดอีกแล้ว
เดี๋ยวนะเพิ่งไปปีนเขามาเพิ่งไปขึ้นเขาหาเงินมาดูนี่มันใช่ไหมนี่นี่ดิเขาบอกว่าซื้อ
ใช่
ซื้อปีแยกนะคะอันนี้
ใช่แยกครับสะพานเนาะ
โอเคขอบใจไปโอ้ดูข้างบน
อ่า
อ่ะไป
笑一点啊！
ไปดูข้างบนก่อนดูข้างบนโอ้ดูทางจะขึ้นไป
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองโอ้ยไม่นับแล้วไม่ไหวเอาอีกแล้วแต่เทียบกันไม่ได้กับผาเงินเมื่อกี้ที่ไปขึ้นมา
นับเป็นใจ อืม โอ้ผานี่
โอ้ผานี้เป็นหินหมดเลยอ่ะโอ้
อะ
อ่ะกลับยัง
ยัง
กลับยัง
这个挺好。
ไป
เนี่ยเห็นเห็น
วันนี้วันนี้เกิดการระบมที่ขาแน่ๆเลยค่ะขาเงินแล้วก็ทำจังไป
นี่เดียวถึงแล้ว
จะถึงแล้ว好，谢谢张师傅。โอ้ยยายแก่แล้ว
ดูคนแก่
โอ้โหจากตรงนั้นโอ้เหมือนไม่สูงนะแต่สูงมากมันชันอ่ะตรงนั้นเห็นเขาโอ้สวยเห็นเขาซ้อนกันหลายลูกมากเลย
โอเคโอ้แต่ถ้ำนี้
ห้ามสูบบุหรี่ในถ้ำไม่โอ้ในนี้มีไฟเห็นไหมน่ะในกล่อง
เห็นสุด
โอ้สวยเลยโอ้สวยเลยตรงนี้
腿都没有啊？没有，人家自然的嘛，不像咱们那儿都是人造的嘛。
สวยมากค่ะ
我们那边才对，
สวยมาก
自然不够把它。
โอ้โหเป็นเป็นนี่นี่
没看看就可以了，咱出来也。
ดูใกล้ๆก็ได้นี่ นี่ไม่
ดูแซงเข้าไปก่อน
นี่นี่เอาไปโอ้โหสวยมากว้าว โอ้ไม่ต้องใช้แฟลช เขามีไฟ
กันกัน
รู้สึกเย็นอยู่นะ
สวยสวย
สวยมาก อ๋อมีเดินขึ้นมาด้วย
ตรงกลางสวยมากเป็นเสาเลย
เออดูข้างหน้าดิเป็นเสาใหญ่ๆอ่ะ
ทางนี้
มีอะไร
เย็น เย็นมาก
อ๋อ ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกัน
สวยดิ
โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมาก อ๋อเหมือนเป็นที่ชมวิวอ่ะ โอ้ชมวิว
ซูมให้ดู
โอ้เราเดินมาไกลอยู่นะอาซูมซูม
สะพานส้ม
อืม
เป็นสาวที่ก็
เดี๋ยวเราไป เก็บภาพข้างหน้าสวยๆ
นี่
ดูตรงนั้นดูมาดูตรงนั้นอันเล็กๆตรงนั้นอ่ะเป็นระยิบระยับเห็นไหม
วิ่งเลย
โอ้โคตรวิ่งอ่ะ วิวิ่งเฉพาะตรงนั้นนะตรงอื่นไม่วิ่ง ว้าว
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ลึก
อ๋อเป็นเหวลงไป
ไฟไฟแฟลชแบบนี้หน่อย
เป็นเหวลงไป
กดทีเดียว เฮ้ยลึกมองไม่เห็นเลย
เห็นไหม โอ้ลึกลงไปนู่น
เฮ้ยมองไม่เห็นลึกมาก ถึงนู่นเลย ถึงนู่นเลยลึกมากถึงนู่นเลย
น่ากลัวเลยไป
ไปไปถ้าตกไปก็ไม่มีใครรู้อ่ะ
ใครจะรู้เล่า
โอ้โห ตรงนี้กว้างมากเลยอลังการ
สวยมาก มามาเร็วๆมันมีทางลงเดี๋ยวมันหมดเวลา
我就这看这个这个是
这个是狮子头，
松鼠头，
这个吧。
ฮะ
เป็นบันได ขึ้นไปตรงนั้น ดูข้างบนโคตรสวยเลย
ไปดูฝั่งนี้กันนะ
อ๋อ
บันไดลงไปอีกเป็นลึกเลยทางตันไม่รู้ว่าทางเป็นถ้ำดูไปมีทางเข้า
ดูข้างบนดูข้างบนข้างบนเป็นสี ไปไปไป
ตรงนี้ใช่ไหมที่ปอให้ดูดิ โอ้
เฮ้ยมีน้ำหยด เฮ้ยน้ำหยดมาจากข้างบน
ใช่นี่แหละนี่แหละหินหินย้อย มันถึงเป็นหินย้อย
มามามา เฮ้ยตรงนี้ระยิบระยับมากมาดูมาดูมาดู ตรงนี้ระยิบระยับมาก
นี่คนนั้นก็ได้ โอ้โห วิ่งวิ่งหมดเลยอ่ะ
ดูดิวิ้งมากอ่ะ โหโคตรวิ้งเลย โอ้ อันนี้วิ้งกว่ามานี่
โอ้โห
วิ้งพอไหม โอ้ my god
นี่คือ
วิ้งมากดูดูใกล้ๆเอง วิ้งสุดๆ
ผมเข้าไปเต็มเลย ออกทางนู้นก่อน โอ้โหหินย้อยสวยมาก ทั้งงอกทั้งย้อย
ดูดูมีน้ำซึมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นน้ำ
เอาแฟลชก่อน
ไม่เปียกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาห้ามจับหรือเปล่าวะจริงแล้ว
เออใช่อาจจะ
ห้ามจับไหม
เฮ้ย เห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน
เขาน่าจะห้ามจับนะ ถ้าห้ามจับก็ sorry นะ
ดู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 
เงา
โอ้น้ำ
น้ำ น้ำ
นี่แหละ
ย้อยมาจากข้างบน
หินย้อยของแท้
สวยมากเลย
โอ้ย้อยมาจากข้างบน โอ้ มันจะดูข้างในก่อน
他老什么子他都一个钱包，你吃。
เดี๋ยวแป๊บนึง
那俩子还得找，你找给找。
เออเป็นน้ำหยดเลย
น้ำกำลังหยดเลย
น้ำหยดจริงจริงจริงเลย
这是几几千万年以前这个自桥边动着，非常发达的。哦。
ตรงนี้ห้องถ่ายไม่ใช่ตรงนู้น ค่ะ ชมวิวบนสะพานส้มกันสักหน่อยเดี๋ยวเขาจะว่ามาไม่ถึงวิวสวยนะเป็นวิวฝั่งนู้นเป็นวิวแม่น้ำซอง ว้าว อุ้ยคนล่องเรือเต็มเลยอ่ะนั่งเรือ โอ้ อยากนั่งเรือ
ไปดิไป
รอชมนะคะเราจะไปนั่งเรือแบบนั้นกันไปล่องเรือ ตามแม่น้ำซองเนี่ยไป ดูนะเขามาเป็นแถวเลยนู่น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 เต็มเลยอ่ะ
สะพานนี่มันเซมากดูปอจะล้มแล้วเอาห้องไปแล้ว
ใช่บ่ได้มันตก ไปค่ะเราไปล่องเรือกัน แบบนั้นเราจะไปแบบนั้นไปค่ะ จอด ร่องเรือแม่น้ำซอง อ๋อไปสะพานส้มใช่ไหมแล้ว
ใช่ที่เรา
อ๋อ โคตรฟินอ่ะอากาศเย็นแล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะตกสวยมากๆ ไปไปแล้วครับ โอ้ยโอ้ยตรงนี้สวย โอ้โหคนเยอะมากอ่ะครั้งหนึ่งต้องมาลองนะคะวังเวียงแม่น้ำซอง